ความสวยงามและบริสุทธิ์ของธรรมชาติในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะตะรุเตา มีมนต์เสน่ห์ที่ทำให้นักท่องเที่ยวหลงไหลและชื่นชมกับความสวยงามนี้คนแล้วคนเล่า แต่หลายคนคงยังไม่ทราบว่าในอดีตเกาะตะรุเตานี้เป็นเรือนจำแห่งประวัติศาสตร์ทีเดียว ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า กรมราชทัณฑ์ได้เลือกเกาะตะรุเตาเป็นที่กักกันนักโทษ เนื่องจากอยู่กลางทะเลลึกมีจระเข้ฉลามชุกชุม และสภาพความเลวร้ายของคลื่นลมธรรมชาติเป็นเสมือนกำแพงป้องกันการหลบหนีได้เป็นอย่างดี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด กรมราชทัณฑ์ได้ส่งนักโทษรุนแรงไปกักกันที่เกาะตะรุเตา ห้าร้อย คน และส่งรุ่นที่สองอีก ห้าร้อย คนตามมา กรมราชทัณฑ์มีจุดมุ่งหมายที่จะฝึกอาชีพให้แก่นักโทษเพื่อประกอบอาชีพสุจริตเมื่อพ้นโทษ ดังนั้นจึงจัดตั้งนิคมฝึกอาชีพตะรุเตาขึ้น แต่การทำงานส่วนใหญ่ในนิคมเป็นงานหนัก เช่น ตัดชักลากไม้ส่งโรงเลื่อย งานก่อสร้าง ซ่อมแซมถนน และสะพาน นักโทษจึงมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ยากลำบาก นอกจากนี้ทางกรมราชทัณฑ์ยังได้ส่งนักโทษทางการเมืองจำนวน เจ็ดสิบ คนมากักขังบนเกาะตะรุเตาแห่งนี้ หนึ่งในนั้นคือหลวงมหาสิทธิโวหาร หรือสอเศรษฐบุตร ซึ่งใช้เวลาที่ถูกจองจำเขียนพจนานุกรมหรือดิกชันนารีสำเร็จที่เกาะตะรุเตา และใช้กันจนถึงปัจจุบันนี้ หม่อมเจ้าสิทธิพร กฤษดากร ทรงได้รับรางวัลแม็กไซไซสาขาบริการสาธารณะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ช่วงต้นของสงครามโลกครั้งที่สอง จำนวนนักโทษเพิ่มขึ้นถึง สามพัน คน เกิดภาวะการขาดแคลน อาหารและยารักษาโรค โดยที่ทางรัฐบาลไม่สามารถสนับสนุนงบประมาณได้เต็มที่ ภาวะการขาดแคลนเริ่มทวีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องและยาวนาน มีการระบาดของไข้มาลาเรียอย่างรุนแรง เกาะตะรุเตา กลายเป็นเกาะนรกสำหรับนักโทษตลอดจนผู้คุม เหล่านี้เองทำให้ผู้อำนวยการ ผู้คุม พัสดีและนักโทษออกปล้นเรือสินค้า การปล้นทวีความโหดเหี้ยมและรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ปีพุทธศักราช สองพันส สี่ร้อยแปดสิบเก้า รัฐบาลไทยร่วมกับทหารอังกฤษยกพลขึ้นบกเพื่อปราบปรามโจรสลัดแห่งตะรุเตา นับเป็นการปิดฉากความโหดร้ายของเหล่าโจรสลัดตะรุเตาลงอย่างราบคาบ ปัจจุบันคงเหลือไว้เพียงแค่ความทรงจำที่ถูกบันทึกไว้บนเส้นทางสายประวัติศาสตร์ และความงดงามของธรรมชาติที่จะตราตรึงอยู่ในความทรงจำของนักท่องเที่ยวตลอดไป